พี่น้องจ้า ผลไม้ชนิดนี้ ภาคใต้เขาเรียกชมพู่ คนกรุงเทพเขาเรียกฝรั่ง คนอีสานเฮาบักสีดาจ้า ผลไม้สามซื่อ สามภาค ฝรั่ง บักสีดา ชมพู่ บ่หวาน <coughs> รสจืดๆ ฝรั่ง สงสัยบักฝรั่งกิมจู ฝรั่งไร้เม็ด กินข้าวบ่แซ่บ อ๋อ มันมีเม็ดอยู่พี่น้อง มีเม็ดอยู่แต่ว่าเม็ดน้อย ต้องจิ้มเกลือ บ่จิ้มบ่ได้จืด จักสิเว้าหยังหรอก คิดบ่ออกว่าสิเว้าอยู่ อ๋อ อัน เพิ่นส่งเครื่องมือมา เพิ่นว่าของข้อยเนี่ย สั่วสิได้ ยอดผู้ติดตาม 3,000 จั่งสิผ่าน แล้วก็ยอดนาทีเหลืออยู่ 40,000 กว่า โอ้ย สิไปหาทางใดล่ะพี่น้อง บัดทีนี้ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ สิบ่ 4-5 เดือนไปพุ้นบ่ ยอดนาที 60,000 งึดผู้เขาเจ้าได้ดอก 60,000 น่ะ เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใด ได้จักเดือน เขาเจ้าได้จักเดือน เขาเจ้าจั่งผ่าน 60,000 นาทีนี่ คันแม่นเฮาไลฟ์สดเนาะ มื้อละชั่วโมง มื้อละ 3 ชั่วโมงก็ 90 รวมกับไอ้คลิปสั้น คลิปอันนี้แน่ ตีไปซะ 100 ไป 100 นาทีไป บวกลบคูณหารกันเบิ่ง เดือนหนึ่งได้ มื้อละ 100 แม่นบ่ ถ้ามื้อละ 100 ก็เท่ากับ 3,000 2 เดือน 2 เดือนจั่งสิได้ บ่แม่นอยู่ เดือนหนึ่งได้ 3,000 2 เดือน 6,000 60,000 แหม ว่าได้แท้แหม บวกลบคูณหารกันไปติบัดทีนี้ เดือนละ 3,000 บ่ไหว มื้อละ 100 โอ้ เขาเจ้าจั่งใดคือได้วะ งงคือกัน พวกที่เขาเจ้าได้ 60,000 แหม จักเดือนเขาเจ้าจั่งผ่าน ข้อยคิดแล้วข้อยละ คันมื้อละ 100 มื้อละ 100 นาที เดือนหนึ่งได้ 3,000 2 เดือน 6,000 สั่วสิ 60,000 แหม 60,000 นี่ โอ้ย ลงคลิปมื้อละจักคลิปจั่งสิได้ ซอยข้อยบอกแหน่เป็นหยังพี่น้อง ซอยบอกข้อยแหน่ คนติดตาม คนติดตาม 3,000 3,000 3,000 คน ไปกดผู้ติดตามได้มื้อละเท่าใด มื้อละ 10 คนบ่ มื้อละ 10 คน เดือนหนึ่งได้ 300 ตัวสิฮอด 3,000 บาดทีนี้ ส่วนสิได้ 3,000 ของข้อยตอนนี้ได้ 2,000 2,000 คนติดตาม เหลืออีก 3,000 กินฝรั่งไปนำ เว้าไปนำ เว้าเรื่องไอ้นาที ยอดนาทีกับยอดไอ้คนติดตาม ยอดติดตามข้อยเหลืออีก 3,000 กับไอ้นาที นาทีเหลืออยู่ 40,000 โอ้ บ่แม่นติ เหลืออยู่ 50,000 กว่า ปุ้ย ข้อยละฮ้องปุ้ยซะเถาะ ปานใดข้อยสิฮอด พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดมาซอยบอกข้อยแหน่ สิไปทางลัดหรือสิไปทางไอ้ยกระดับ หรือสิไปทางไอ้ทางด่วน ไปทางด่วนไปทางใดมาบอกข้อยแหน่ เป็นหยังข้อยจั่งสิได้ยอดนาที เพื่อข้ามแม่น้ำไปโลด ยากเติบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย กินฝรั่งแล้วเว้าไปนำ ยอดนาที 60,000 นาที 60,000 นาทีที่คนเข้ามาชม เฮาสิเฮ็ดคลิปส่งไปเท่าใด ไลฟ์สดเท่าใด เฮาจั่งสิได้ คันมื้อละ 100 นาที เดือนหนึ่งได้ 3,000 2 เดือนได้ 6,000 ตีไปซะ ตีบวกลบคูณหารกันเบิ่ง เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิได้ 60,000 นาที ความหมายของข้อยเข้าใจว่าเฮาเฮ็ดคลิป เฮาส่งคลิป 1 นาที เขาเจ้าก็นับที่ว่าเฮาเฮ็ดได้อะ ส่งคลิป 3 นาที เขาเจ้าก็เอิ้น 3 นาทีเป็นหนึ่งวิว แต่ว่า 3 นาทีของอันนี้เขาก็เอิ้นได้อยู่ 3 นาทีอะ แต่ว่า 60,000 นาทีนี่ติ เขาเจ้านับแบบไหน จั่งสิได้ 60,000 ผู้ใดฮู้บอกแหน่เด้อค่ะ เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิได้ 60,000 นาที ถ่ายคลิปแบบใด แล้วก็ไลฟ์สดมื้อจักรอบ ส่งคลิปมื้อละจักคลิป คลิปยาวกี่นาที เฮาจั่งสิได้ 60,000 นาที ผู้ใดเป็นกูรูเบิ่งคลิปนี้แล้วก็บอกแหน่เด้อค่ะ สิขอบคุณหลายๆ จั่งสิได้ 60,000 ว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิได้ 60,000 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมยายนุมื้อนี้ คันผู้ใดฮู้ คันผู้ใดกูรูคนใดที่สิบอกได้ เบิ่งคลิปนี้แล้ว บอกแหน่เด้อค่ะ สิขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบาย